เริ่มกันที่เก็บตกศึกวันทรงชัยครับคู่ที่ยังไม่ได้ดูครับไปดูยอดมงคลต่อหลัก2เจอกับนักชกฟอร์มแรงเพชรน้ำงามสอมีอุดร121 ปอนด์ครับ เพชรน้ำงามนี่จากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับส่วนทางด้านของยอดมงคลครับ นักชกจากอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นักชกรุ่นพี่ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการชุมพลอิตายศ3ฟอร์มหลังของยอดมงคลนะครับชนะลูกนิมิต2ไฟติด และมาแพ้พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ส่วนเพชรน้ำงามสอมีอุดรครับ3ไฟหลังเอาชนะน็อกยก3วีระชัยแล้วก็มาคว้าแชมป์122 ปอนด์เอาชนะวีระชัยและล่าสุดเอาชนะหยาดฟ้าราชานนท์มา ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำงามครับ ได้รับการคาดหมายว่าจะเจอกับพระจันทร์ฉายเร็วๆนี้ ปล่อยตัวยกที่3มาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ อยู่ที่ทางด้านของ เพชรน้ำงามครับต่อก่อน 5-3 วางแข้งซ้ายครับทางด้านของยอดมงคลครับ สีเสื้อเดิมก็คือเมืองศรีมาครับของคุณจำนงเมืองศรีมา วางแข้งซ้ายสวยครับขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะครับประเภทฝีมือจัดจ้านครับทางด้านของยอดมงคลครับทรงมวยใกล้เคียงกันมากครับ ถีบซ้ายวางแข้งซ้ายยอดมงคล ประสานแข้งแต่เติมด้วยซ้ายครับ แข้งซ้าย ฮุก จะฮุกซ้ายไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำงามครับ ขวาไปครับเพชรน้ำงาม สาดอาวุธกันยาวๆไปก่อนครับวางแข้งซ้ายครับ หมัด 1-2 แหมแข้งขวาไม่ถึงแข้งขวาไปครับเพชรน้ำงามครับ วางซ้ายครับยอดมงคลเจอซ้ายของเพชรน้ำงามครับออกได้ทั้งขวาทั้งซ้าย2แข้ง2กาดทั้งคู่ครับโอ้โหกำปั้นขวาวางแข้งซ้ายครับยอดมงคลครับ เพชรน้ำงามนี่ชอบแลกอยู่แล้วครับวางซ้ายมาเจอซ้ายโต้แข้งขวาครับยอดมงคลเจอขวาของเพชรน้ำงามครับ ขวามาคืนด้วยขวาครับ ฟันศอกขวาแทงเข่าซ้ายครับยอดมงคลครับเพชรน้ำงามได้ช่วงหน่อยครับแม้ว่าจะน้ำหนักเท่า เป็นรองในเรื่องของประสบการณ์เท่านั้นเองครับมาเตะขวาหลุดเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ ดูแล้วมันไปอีกแบบครับมวยแบบนี้ครับไม่ต้องไปเกาะรัดมัดตีครับวางแข้งขวาโต้คืนด้วยขวาครับ แข้งขวาไปยอดมงคลแข้งซ้ายของเพชรน้ำงามครับ ตั้งแขนขวางกรรมการชุมพลแยก ถีบซ้ายไว้เจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับเพชรน้ำงามครับ แข้งขวาไปครับดันโยนซ้ายครับ ลูกติดตามดีครับ ศึกวันทรงชัยนี่ชกกันไปเมื่อ19พฤศจิกายนนะครับ เก็บค่าดูค่าชมได้ 2,587,000 บาทชาวต่างชาติ280 คนครับหมดยกที่3 ปล่อยตัวยก4มาครับตลาดหลักทรัพย์นี่เพชรน้ำงามยังต่อ 2-1 นะครับ ขยับไกลกว่าเดิม แข้งขวาครับเพชรน้ำงามยอดมงคลขยับวางแข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายของเพชรน้ำงาม ยอดมงคลขวา ขวาไปเจอซ้ายโต้ซ้ายไปเจอขวาโต้ครับ ขวาไปเจอขวาครับ ซ้าย ขวาหลุดครับ ชิงจังหวะกันออกดีครับชาวต่างชาติจะชอบแบบนี้ครับ คือชอบมวยออกแข้งมากกว่าชอบมวยเข่าอยู่แล้วครับ ดักแทงเข่าวางแข้งซ้ายครับเพชรน้ำงามครับถีบซ้ายไป แข้งซ้ายของยอดมงคลครับโอ้โห ซ้าย2ขวา1ครับเจอซ้ายของเพชรน้ำงามต้องทิ้งตัวไปก่อน โยกเข้าไปครับทำได้มีลูกติดตามครับวางขวาเจอขวาโต้ แข้งซ้ายครับเจอดักแทงเข่าซ้ายแข้งซ้ายไปเจอซ้ายครับฟันศอกขวาวางแข้งซ้ายขวาหลุดครับ ไม่แลกไม่ปะทะครับทางด้านของเพชรน้ำงาม โอ้โหเขี่ยขาหน้าลูกนี้แหมเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ เสียบซ้ายครับแหมเจอซ้ายโต้ตลอดครับแข้งขวามา แข้งขวาครับเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับ แข้งขวาของยอดมงคลครับนวดไปก่อนครับนวดให้น่วมเอาแข้งขวามาเจอขวาโต้เอาละครับแข้งแรกแข้งครับ กาปั้นมาเสริมเจอศอกขวาของเพชรน้ำงามครับขวางไว้มา ขวางครับเพชรน้ำงามเจอเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาไปเจอเข่าซ้ายโต้ ในครับสู้ในกันบ้างครับ ดูนอกกันมาเยอะแล้วโอ้โห ขวางแล้วแทงขวาครับดันเข้าเชือกแล้ววางขวาตามครับโอ้โหเต็มพุง แทงเข่าซ้ายครับยอดมงคล กำปั้นขวา ยอดมงคลเตะขวาหลุดครับวางแข้งซ้ายเจอเข่าขวาของเพชรน้ำงามครับ กรรมการแยกออกมาครับ ยอดมงคลเจอถีบซ้ายทำลายจังหวะไว้แข้งขวาแหมเสียงเชียร์ชักจะเงียบไปฮะ คือเองทีค่าทีนี่ตอนนี้ความสดชักจะดูได้เปรียบครับ ถีบซ้ายครับเพชรน้ำงามครับไม่ให้เข้าใกล้แล้วครับยอดมงคลพยายามจะถีบคืน ดูครับโอ้เขี่ยขาหน้าโอ้โหแล้วก็กระทุ้งเข่าซ้ายตามครับงามหยดติ๋งเลยครับอัดคาเชือก ยอดมงคลขยับครับเจอถีบซ้ายทำลายจังหวะไว้หมดยก4ครับ นี่แหละครับชกด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับ เข้าไปขึ้นไปสัมผัส บรรยากาศบนล็อกเลยครับชาวต่างชาติ ระยะหลังนี่ล็อกชักษะชั้น3ชั้น2นี่ก็ถือว่ามีชาวต่างชาติขึ้นไปดูกันเยอะนะครับนอกจากตีตั๋วชั้นลิงไซด์แล้ว ยกสุดท้ายครับตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องบอกว่าไปไกลเลยครับ 60-70 ช่วงตัวครับอยู่ที่เพชรน้ำงามส.มีอุดรครับ นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี นักชกเมืองอุบลนี่ปีนี้ทำฟอร์มเด่นๆขึ้นมาหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์เพชรไฟเตอร์มวยไทยไม่ว่าจะเป็นรณชัยสันติอุบลนะครับซึ่งได้ยอดเยี่ยมของลุมพินีแล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วย ทางฝั่งราชดำเนินก็เพชรน้ำงามคนนี้ครับ ก็เรือจาก ตำแหน่งยอดมวยมานานนะครับลูกหลานเมืองดอกบัวครับสมัยก่อนนี่โอ้โหมีซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน มีหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยมีลานมูลสอสุมาลีครับ โอโรโนพอเมืองอุบลครับชื่อดังทั้งนั้นครับย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้ว พยายามอยู่ครับทางด้านของยอดมงคลครับ เพชรน้ำงามเองก็ไม่อยากจะทำแล้วครับ ถีบซ้ายครับแต่ไอ้ที่ไม่อยากจะทำนี่ตัวเองก็ต้องไม่ประมาทนะครับหมดยกสุดท้ายครับแล้วก็กราบพี่ครับ เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ คะแนนออกมานี่ 49-47 ก็มีอาวุธสุขมีจิรวัฒน์อินเอี่ยมครับส่วนคะแนน 49-48 นี่ก็มีวรศักดิ์ภักดีคำครับ กรรมการชุมพลอิตยศรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่เพชรน้ำงามส.มีอุดรครับทำฟอร์มขึ้นมาน่าลุ้นน่าจับตาครับ เอาชนะยอดมงคลต่อหลัก2นักชกรุ่นพี่ไปได้ โชว์ฟอร์มได้งามหยดติ๋งอีกแล้วครับอีกหนึ่งไฟของเขา